สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ขี่รถมาจากอำเภอหนองเรือนะครับเลี้ยวเลี้ยวมาจากอำเภอหนองเรือเนาะนะครับ เห็นรถส่งโล่งๆนะครับ เพราะอีหยังเดี๋ยวติดตามเบิ่งนะครับเนาะออกจากหนองเรือออกมานิดนึงนะครับ มาปั๊มบักอ่าปั๊มนะครับ เห็นเห็นรถโล่งๆหรือว่าเพราะอีหยังถึงรถถึงโล่งหรือว่าเป็นเพราะเหตุใดเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะตอนนี้อยู่ปั๊มพีพีอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวสิออกจากปั๊มพีพีพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเนาะไปไปติดตามไปเบิ่งครับพี่น้องมันเป็นยังไงแน่รถขึ้นหน่อยๆรถคือส่งบ่หลายไหมครับเห็นบ่โล่งๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องมีรถทัวร์นะครับ มีรถทัวร์บริษัทขอนแก่นนั่นน่ะนะครับไปไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกัน ว่ารถคือบ่ส่งบ่หลายให้จังใดนะครับตอนนี้เวลานะครับ เวลาสี่โมงนะครับ อาจสิอาจสิบ่ค่ำแห้งนะครับ เวลาสี่โมงนะไปไปเบิ่งเออรถมันส่งหน่อยไหมพี่น้องบ่ว่าบ่นี่รถบ่เห็นหลายไหมหรือว่าเขาเจ้าบ่ทันเลิกงานหรือจังใดนะครับส่งรถส่งเบาบางส่งแล่นเบาบางนะครับเนาะหรือมันเป็นจังใดมื้อนี้วัน วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธเด้อมื้อนี้วันพุธวันพุธนะครับมื้อนี้วันพุธก็บ่มีหยังนะพี่น้องรถบ่ได้หลายปกติป๊าดขี่รถเส้นนี้เนาะติดกันยาวอาลาดอาลาดเลยครับนี่โดนๆยังมีคันหนึ่งโดนๆยังผ่านมาคันหนึ่งสินะครับแต่รถอ้อยบ่ต้องห่วงนะครับเลนนี้บ่มีแท้นะครับแต่เลนเลนเข้าเมืองหนองเรือหลายแท้นะครับ ครับถนนหมายเลขสิบสองนะครับ ออกจากอำเภอหนองเรือนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอบ้านฝางนะครับ มุ่งหน้าเข้าไปทางขอนแก่นพุ่นแหละครับ แต่ว่า Winya ก็สิบ่ฮอดขอนแก่นดอกนะครับ อาจสิเลี้ยวก่อนนะครับเลี้ยวเลี้ยวก่อนนะครับอาจสิเลี้ยวเข้าไปบ้านก่อนนะครับ เข้าเขื่อนเข้าเส้นเขื่อนนะครับ โอ้หนทาง โอ้พี่น้อง ฝากถึงนะครับฝากถึงพี่น้องเลนซ้ายนะครับเด้อถนนเลนซ้ายเนาะ หมายเลขสิบสองหมายเลขถนนสิบสองเลนซ้ายเมื่อโอ้ยถนนบ่ดีนะครับเนาะ ออกจากอำเภอหนองเรือมานะครับ โอ้ นะครับถนนถนนชำรุดหลาย นะครับเขาต้องแล่นเลนขวานะครับเดี๋ยว Winya ตอกเลนขวาลองเบิ่งว่าดีป่ะนี่ เห็นว่าถนนเรียบ ก็กันนะครับเนาะ ถนนเลนซ้ายบ่ดีนะครับเด้อขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบ นะครับ ขอบอกพี่น้องจักหน่อยว่าถนน หมายเลขสิบสองจากอำเภอหนองเรือมุ่งหน้าไปขอนแก่นมุ่งหน้าไปทางอำเภอบ้านฝางนะครับ เลนซ้ายสุดบ่ดีนะครับ ชำรุดชำรุดเนาะพี่น้อง ก็ให้ระมัดระวังนะครับบ่ว่าจะเป็นรถยนต์รถ มอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ คันแล่นเลนขวาอะไรก็บ่ดี เดี๋ยวลูกพี่เขาจะเรียกนะ เฮาก็แล่นเลนขวาแน่ซ้ายแน่ตอนรถบ่มี ตอนนี้เนี่ยโอ้สังเกตเลยครับเนาะเนี่ยหูเลยนะครับ รถรถ Winya โดดดึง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 ตึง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 เลยครับ อืมเนี่ยนะครับ ทำไมถึงวิ่งเลนซ้ายเพราะว่ารถข้างล่างข้างหลังมาเร็วนะครับเนาะ พูดอะเลนขวานี่ไปเต็มที่แล้วครับเอ้า ว่าแล้วก็แล่นเลนขวาคือเพิ่นกันนะ อ่าเพิ่นคือแล่นได้นะครับ ตาหันหันรถบ่มีเฮาก็แล่นเลนขวาเด้อ คันคันรถข้างหลังมีเฮาก็ ลบให้เขาเจ้าเขาเจ้าฟ้าวเขาเจ้าไปก่อนนะครับเนาะ รถข้างหลังมาเฮาก็ลบนะครับ ลบให้เพิ่น นี่เห็นบ่ รถเขาเจ้าด่วนรถตู้ทึบจะได้แล่นฟิวพุ่นอ่ะ นะครับ เพราะอะไร ไปดูกันนะครับก็คือถนนบ่ดีนะครับถนนเลนซ้าย ของหมายเลขสิบสองนะครับถนนเลนซ้ายนะครับ หมายเลขหนึ่งสองหมายเลขสิบสองทางหลวงสิบสองนะครับเนาะ ช่วงระหว่างอำเภอหนองเรือ มุ่งหน้าไปอำเภอบ้านฝาง บ่ดีเลยนะครับถนนเลนซ้ายบ่ดีนะครับ เนี่ยชำรุดชำรุดตลอดเลยนะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้พี่น้องก็ระมัดระวังกันแล้วกันเนาะ ใช้ความเร็วพอประมาณเนาะ เดี๋ยวใส่เร็วหลายมันสิโดดนะครับเนาะ หลุมหลุมบอบอ ก็ ล้อท่านอาจจะ เสียหลักบูดเบี้ยวได้นะพี่น้องเนาะ ฝากถึง เอฟ ซี เด้อถ้าใช้รถใช้ถนนหมายเลขสิบสองระหว่างอำเภอหนองเรือ ไปอำเภอบ้านฝางถนนไม่ดีเลย ฝากถึง เอฟ ซี ที่ใช้รถใช้ถนนหมายเลขสิบสอง ช่วงหนองเรือไปบ้านฝางนะครับ ขาเข้าขอนแก่นนะครับเด้อพี่น้อง ขาเข้าขอนแก่นเนาะ ถนนก็รู้สึกว่าชำรุดเลยนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นปะน้ำไหมครับ พวกเขาเจ้าออกเลนขวาปิ้วปิ้วนะครับ นี่ครับเนี่ยหูเลยนะครับ Winya นี่หูเลยรถ รถโดดดึงดึงดึงนะครับรถโดดนะครับ รถรถ Winya โดดตึ้งตึ้งตึ้งไหมครับนะครับเนี่ยเห็นว่ารถเลนขวาเขาจะไปแบบไปแปดแสนเลยนะครับเขาจะไปแบบแปดแสนเลยนะครับเขาจะบยานเลยเพอทางมันดีนะฮะเลนขวาเนาะเลนขวาถนนรถดีเนี่ยโดดตลอดนะครับโอ้ยนะครับรถ Winya ก็เป็นรถพี่เลนเดอร์สูงนิดนึงรถสูงแล้วก็ยางเก่าหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะยางอาจจะเก่าหน่อยนึงก็เลยแข็งนะครับจังไดก็บ่ดีนะครับถนนเลนซ้ายนี่สังเกตเลนขวาเขาจะวิ่งแต่เลนขวาตลอดเห็นปะเนี่ยอาลาดอาลาดเลยนะครับถ้าแล่นเลนขวายาวไหลเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเอานะครับเพิ่นสิมีใบเชิญเฮานะครับก็ฝากถึง เอฟ ซี นะครับฝากถึง เอฟ ซี ที่ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับเด้อให้ระมัดระวังถนนนะครับหมายเลขทางหลวงหมายเลขสิบสองช่วงระหว่างอำเภอหนองเรือไปอำเภอบ้านฝางนะครับมุ่งหน้าทางเข้าขอนแก่นถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นคลื่นปะปะผุผุปะปะนะครับโปรดระมัดระวังนิดหนึ่งถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์อาจสิเหินลอยเหินก็ได้นะแล่นเร็วๆเนี่ยนะครับขนาดรถยนต์มีย่าเนี่ยตึกตักตึกตักอยู่นะครับนะอ้าวแล่นเล่นขวาดีกว่าหรือเมื่อรถหลังไม่มีแล้วก็แล่นวิ่งเล่นขวาไปเลยเฮาเออเนี่ยแตกต่างกันเลยครับเนี่ยนิ่งเลยโอ้ยแม่นอีหลีเลยพี่น้องขย้อนเขาเจ้าเล่นเล่นขวาเลยแม่นี่รถอ้อยไม่มีแน่นอนเลนขวาเลนเข้าขอนแก่นไม่มีรถอ้อยแน่นอนนะครับอาลาดเลยครับเนี่ยถึงดอนมงเลยนะครับถึงดอนมงเลยเด้อนี่เนี่ยตลาดดอนมงแล้วนี่นะครับตลาดดอนมงแล้วนะครับนี่ตลาดดอนมงเทศบาลดอนมงนี่แหละพี่น้องนี่ครับเทศบาลดอนมงบนอยู่นี่นี่นะครับเนี่ย นะครับก็ฝากถึงนะครับฝากถึงอีลี่หล่อเลยนะครับ ถนนเลนซ้ายสุดนะครับเลนซ้ายบนซ้ายเลนซ้าย นะครับ ชำรุดนะครับ หมายเลขสิบสองเฮานี่ถนนหมายเลขสิบสองนี่ ระหว่างออกจากหนองเพื่อหนองเรือออกมานะครับ ถนนชำรุดเลยแหละ นะครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเด้อแลนกับยาแลนเลี้ยวหลาย พอหันแลนเลี้ยวๆเนี่ย ถนนบ่ดีนี่รถเฮาอาจสิ มีความเสียหายหนึ่งล้อ แม่นว่าโดดแห้งๆนี่พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า โดดหลุมแห้งๆรถมาเร็วเนี่ยตึกเห็นบ่ แม็กถ้าแม็กเข้า บ่ได้มาตรฐานอาจจะพังชำรุดได้นะครับเนาะ โรงเรียน นะครับ ที่หน้าโรงเรียน นะชุมชนบ้าน โพนยังไง โพนสว่างนะครับนะ ดอนมงนะครับเนาะ อยู่นี่แหละตรงไฟแดงเลยนะครับ กะเดี๋ยวเบิ่งออกจากดอนมงออกไปนี่สิเป็นจังไดนะครับถนนหนทางเนาะ แต่คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง Winya สิเลี้ยวตรงทางเขาเครื่องบรัดเนาะ แล้วคอยไปติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเจนนั้นสิเป็นจังไดแน่นะครับ ไปตอนหนึ่งเลยครับเนาะ ถนนเลนซ้ายนะครับออกจากอำเภอหนองเรือมานะครับ ผ่านดอนม่วงมานี่ ก็รู้สึกว่าช่วงนี้เป็นคอนกรีตดีอยู่เอ๊ะก็มียุบอยู่นี่นะครับมียุบยุบอยู่ นะครับนี่ตลาดดอนม่วงครับ ตลาดดอนม่วงตลาดเก่าๆเป็นตลาด พื้นเก่าๆโอ้มีหลุมอยู่ครับนี่นี่นี่ โอ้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  นะครับออกไฟแดงมากก็เจอเลยนะครับหลุมบักไงเลย นะครับ ก็ฝากถึง พี่น้องประชาชนที่ใช้รถเนาะ ใช้รถใช้ถนนหมายเลขสิบสอง ออกจากอำเภอหนองเรือมุ่งหน้าไปขอนแก่นนี่เนอะ นะเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับถนนเลนซ้ายนี่ อืม ถนนเลนซ้ายสุดเด้อนี่นี่นี่ นะครับ ก็ สี่โมงกว่าๆนะครับเนาะสี่โมงกว่าแล้ว นะครับเอาไปเบิ่งกันว่า อ่าถนน จากดอนม่วง เป็นยังไงแน่นะครับเออดีเด้อครับ ออกจากดอนม่วงออกมาเด้อครับเด้อ ออกจากดอนมงออกมาดี นี่ใช้ได้นะครับพี่น้องสังเกตก็ถือว่าใช้ได้อยู่เด้อ นะครับถือว่าใช้ได้อยู่เลยนะครับ ถนนดีอยู่ นะครับนี่ อ่าดีเลยดีเลย นะครับ ก็มีชำรุดโอ้มีมีก็มีเป็นบางจุดอยู่นะครับมีเป็น เป็นแห่งๆ มีเป็นแห่งๆว่าซั่นว่าก็แม่นอยู่ครับมันก็สิมีเป็นหม่องๆเนาะ เป็นม่องๆอะนะครับนะ รู้สึกว่าถนน อ่า โดยรวมนะครับโดยรวมแล้ว ถนนเลนซ้ายสุดนะครับ จะมีการชำรุด เป็นหม่องๆเด้อเป็นเป็นที่ๆนะครับนะ <coughs> นี่ โอ้โทษที เว้าหลายไอนะครับเนาะ เอา Winya สิไปไปฮอดบ้านฝางนะครับสิเลี้ยวเข้า ตัวเขื่อนบุรัตน์นี่นะครับเนาะตรงเข้าเขื่อนบุรัตน์นี่แหละ นะครับ นี่นะครับ นะครับ Winya สิเลี้ยวตรง หน้าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนี่เข้าไปเขื่อนบุรัตน์เด้อพี่น้องเด้อออกซ้ายมือนี่เนาะ บ่ไปถึงบ้านฝางนะครับนี่นะครับ เนี่ยเข้าเขื่อนบุรัตน์นี่นี่นี่ นะครับ Winya สิเข้าตรงซ้ายนี่นะครับเนาะ เพราะว่าทางสิสะดวกกว่านะครับเนาะ นะครับนี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิงอยู่ข้างหน้าเฮานี่ อยู่ด้านขวามือนะครับเด้อ นะครับ เดี๋ยว Winya จะจอดรถไทยหลวงพ่อวัดไร่ขิงให้เบิ่งครับนี่ สาธุสาธุนี่เห็นไหมครับ นั่นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับเนาะ นี่ครับ องค์จริงๆอยู่พุ่นล่ะครับอยู่อ่ะ นี่นะครับเห็นปะสวยงามตระหง่านเลยนะครับ เพิ่นอยู่อำเภอสามพรานนะครับจังหวัดนครปฐมหลวงพ่อวัดไร่ขิง งานประจำปีเพิ่นเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับเนาะ เดี๋ยวซูมมาใกล้ๆให้พี่น้องมาใกล้ๆ นี่นะครับ เหมือนบ่พี่น้องคือบ่ พี่น้องเคยไปเห็นบ่นออยู่หลวงพ่อวัดไร่ขิงอยู่ อ่าอำเภอสามพรานเนาะวัดไร่ขิงนะครับ เพิ่นมาจำลองอยู่นี่นะครับอยู่ ทางเข้าเขื่อนบุรัตน์สวยงามนะครับพิมพ์หน้าตามันสวยงามเอ็มนะครับ สวยงามเอ็มนะครับ พี่ย่าก็ขอ กราบขอขอ สักการะบูชานะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิง นะครับที่จำลองอยู่ตรงนี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี Winya ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรง ปีใหม่นี้ ขอดวง บุญบารมีของ หลวงพ่อวัดไร่ขิง องค์นี้จงคุ้มครองลูกหลานทุกคน เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่ติดตามคลิปอยู่ ทุกคนจงมีความสุข สำเร็จในชีวิต ทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ